สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูมาเช็คเนื้อคู่ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันกันนะคะว่า ชาววันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ในตรงนี้นั้นจะมีเนื้อคู่เป็นใครกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานก่อนเลยนะคะอันดับแรกนะคะ เป็นของบุคคลที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนนะคะบุคคลที่เกิดในวันอาทิตย์ มีโอกาสที่จะได้พบเจอ ชาว ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะเป็นเนื้อคู่นะคะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะเปิดให้อ่า วันละเจ็ดใบนะคะในตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเปิดให้เจ็ดใบนะคะว่าแต่ละวันในตรงนี้จะมีใครบ้างนะคะอันนี้คือวันอาทิตย์เนาะจะมีชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู แล้วก็มีชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะแล้วก็มีชาวธาตุลมนะคะกุมตุลเมถุน แล้วก็ มีบุคคลที่เกิดใน ในวันจันทร์นะคะ มีบุคคลที่เกิดในวันจันทร์นะคะบุคบุคคลที่เกิดในวันอาทิตย์จะพบเจอเนื้อคู่ที่เกิดในวันจันทร์ราศีกุมได้นะคะ และคลิปคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปพิเศษเนาะแล้วก็จะมีอยู่แค่แค่ในเฉพาะของใน TikTok นะคะแค่ในกลุ่มของ TikTok เท่านั้นนะคะแล้วก็จะลงใน YouTube เนาะจะมีใน YouTube แล้วก็กลุ่มใน TikTok นะคะจะไม่มีลงฟีดนะคะอันนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะคะที่อ่าที่เป็นคลิปของ YouTube ที่เอามาลงในกลุ่มให้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็เป็นพฤษภกันมังกร มีนกรกฎพิจิกนะคะก็คือสรุปแล้วก็คือ ชาววันอาทิตย์จะมีเนื้อคู่เป็นชาววันจันทร์นะคะแต่ไม่ว่าจะเป็นราศีใดธาตุใดในตรงนี้ ก็ตามนะคะ อันนี้อันอันนี้เป็นได้ทุกธาตุเนาะเพราะเรามองเห็นถึงถึงทุกธาตุเลย ก็จะเป็นชาวทั้งธาตุไฟธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำนะคะก็คือมาหมดเลยนะคะแต่ว่าจะมีแค่วันจันทร์วันเดียวเนาะสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์จะมีเนื้อคู่เป็นวันจันทร์นั่นเองนะคะ ส่วนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูของชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ ชาววันจันทร์จะเกิดจะ ไพ่จะบอกว่ายังไงนะคะ เนื้อคู่ของชาววันจันทร์ เนื้อคู่ของชาววันจันทร์ เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันจันทร์ด้วยกันราศีกรกฎนะคะ เราก็เป็นชาววันพุธได้ เป็นชาวธาตุลมได้ แล้วก็เป็นชาวราศีธนูธาตุไฟ แล้วก็ อ่า เป็นชาวราศีเมษวันศุกร์ได้ เป็นชาวราศีมังกรได้นะคะ แล้วก็ อ่า เป็นชาวราศีธนูวันเสาร์นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเนื้อคู่ของชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปเราไปดูวันพุธกันนะคะ เราไปดูวันพุธกันนะ อ่า ก็จะได้วันพฤหัสวันจันทร์นะคะ บุคคลที่เกิดใน ในชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภวันพุธนะคะ ชาวราศีพฤษภวันพุธนะ แล้วก็ อ่า ราศีกรกฎ แล้วก็เป็น อ่า ราศีพฤษภวันจันทร์นะคะ แล้วก็เป็นวันพฤหัสได้นะคะ แล้วก็เป็นบุคคลที่ อ่า เกิดในราศีกุมวันจันทร์ แล้วก็เกิดในราศีกรกฎวันศุกร์นะคะ อันนี้ก็คือของวันพุธนะคะ ต่อไปวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสได้ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เดอะฟูลนะคะ ชาววันเสาร์ แล้วก็ บุคคลที่เกิดในราศีสิงห์หรือวันเสาร์ได้นะคะ หรือบุคคลที่เกิดในราศีมีนวันเสาร์ บุคคลที่เกิดในราศีมีนวันเสาร์ อ่า อันนี้เซเว่นเนาะ พิจิกวันศุกร์นะคะ อันนี้คือราศีมีนวันเสาร์นะคะ แล้วก็ อ่า วันพุธนะคะ ต่อไปเป็นวันศุกร์นะคะ เป็นของชาววันศุกร์บ้างนะคะ เนื้อคู่ของชาววันศุกร์เนื้อคู่ของชาววันศุกร์เป็นวันศุกร์นะคะ เป็นวันศุกร์ด้วยกัน หรือชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาววันเสาร์ หรือชาวราศีเมษวันอาทิตย์ แล้วก็ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ชาวราศีกรกฎวันจันทร์นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อันนี้ก็คือต่อไปจะเป็นวันเสาร์นะคะ จะเป็นของชาววันเสาร์แล้วนะคะ จะเป็นของชาววันเสาร์ ชาววันเสาร์ได้ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ ได้ ราศีตุล วันพฤหัสนะคะ หรือบุคคลที่เกิดในวันพฤหัสเนาะ แล้วก็ บุคคลที่เกิดในราศีกันวันพุธนะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก พฤษภกันมังกร แล้วก็ ราศีมังกรวันอังคาร ราศีตุลนะคะ ในตรงนี้เนาะอืมนะคะ ก็คือทั้งเจ็ดวันทั้งเจ็ดท่านก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็บุคคลที่อยู่ในกลุ่มนะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ยังคงอยู่ในกลุ่มและไม่ได้ออกไปไหนในตรงนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งใน YouTube แล้วก็ในในกลุ่ม TikTok ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ